สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ คือมนุษย์ ที่เป็นชาวบ้านนะส่วนใหญ่ นะก็ต้องอยู่กับครอบครัวนะอยู่ในครัวเรือน นะจะแต่งงานไม่แต่งงานไม่รู้แหละนะแต่ว่าเมื่อเกิดมานะเป็นชาวบ้านเป็นฆราวาสใช่ไหมมันก็ต้องมีครอบครัว ก็ต้องมีพ่อแม่มีพี่น้องอย่างเงี้ย นะ มีปู่ย่าตายายอย่างงี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราเกิดมาเป็นคนเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย นะมันก็เกิดมาตั้งแต่เริ่มแรกว่าเกิดมาอยู่ในเรือน แต่พระพุทธเจ้านะครับท่านได้ตรัสสอนไว้ว่าการครองเรือนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย นะเรือนจะครองให้ดีเนี่ยมันยากนะ แบบว่า เมื่อเรามีครอบครัว ที่ประกอบด้วยบุคคลนะหลากหลายอยู่ในครอบครัวเดียวกันเนี่ย ปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้อง นะครับญาติมิตรอะไรอย่างเงี้ย เราจะให้ครอบครัวนั้นนะนะครับมีความผาสุก นะมีความสุข ไม่ ทะเลาะเบาะแว้งนะครับมีความคิดเห็นคล้อยตามกัน นะครับรักใคร่กลมเกลียวกันเนี่ย ในทางทฤษฎีเนี่ยมันง่าย นะแต่ในทางปฏิบัตินี่มันยากที่มันยากมันมีเหตุผล นะไม่ใช่ว่ามันยาก เพราะว่ามันไม่มีเหตุผลมันยากว่ามีเหตุผลแต่ว่าถ้าเราจะเข้าใจจริงๆว่าทำไมเนี่ยการครองเรือน นะให้ดีเนี่ยมันยากไม่ใช่เรื่องง่ายเนี่ย ต้นตอของมันก็มาจากกิเลสตัณหา นะครับถ้าเราฝึกฝนสติปัฏฐานสี่นะเจริญ สติปัฏฐานสี่เห็นจิตเห็นใจตัวเองเนี่ย นะเห็นถึงอำนาจของกิเลสตัณหา นะตัณหาสามนะครับกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเนี่ย การที่เรารู้เข้าใจจิตใจตัวเองได้เนี่ยเราก็สามารถรู้เข้าใจจิตใจของคนอื่นได้ นะคนในครอบครัวได้นะไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายาย นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับญาติมิตรอะไรเนี่ยเราก็จะเข้าใจนะครับถึง กิเลสตัณหาภายในจิตใจผู้อื่นได้ว่ามันมีอำนาจเนี่ยเข้ามาครอบงำจิตใจได้อย่างไร การที่เราสามารถทำความรู้ความเข้าใจถึงต้นเหตุสาเหตุนะของการคงเรือนให้ดีเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเนี่ย มันมาจากรากสาเหตุคือกิเลสตัณหา นะครับและก็ความยากของมันต่อมาก็คือว่าเราไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้ ตราบใดที่เขาไม่เห็นโทษ ไม่เห็นภัยของกิเลสตัณหาภายในจิตใจตัวเอง นั่นคือสาเหตุนะครับว่า ต่อให้เราเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับเจริญสติปัฏฐานสี่ นะครับดีแล้วเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่า การครองเรือนนะสร้างเรือนของเราการอยู่ในครอบครัวแล้วจะผาสุก เสมอไปนะ ต้องแยกประเด็นก่อนไม่งั้นพระพุทธเจ้านี่คงไม่ได้พูดถึงโทษของการครองเรือนแล้วก็พูดถึงประโยชน์นะครับของการออกจากเรือนนะ เป็นอนาคาริกเนี่ยมันก็มีเหตุผลอย่างเงี้ยแหละว่าเนื่องจากว่า เรือนน่ะบ้านเรือนหรือครอบครัวมันไม่ได้สร้างขึ้นมาด้วยตัวคนเดียวนะมันสร้างประกอบกันขึ้นด้วยบุคคลทั้งหลายหลายๆส่วนก็มาประกอบกัน นะมีปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องนะครับญาติมิตรอะไรกันเนี่ยนะมาประกอบกันก็เป็นครอบครัว นะก็เป็นครัวเรือนนะ มันไม่ได้ประกอบจากตัวเราคนเดียวเป็นภาพไหมฮะเพราะฉะนั้น เมื่อเวลามันเป็นเช่นนี้เนี่ยถ้าเราคนเดียวที่เจริญสติปัฏฐานสี่นะฝึกสติภาวนาเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้รับรองว่าคนอื่นรอบๆตัวเรา นะปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเขาจะเจริญสติปัฏฐานสี่ เขาจะมีสติรู้ในกายเวทนาจิตธรรมนะเขาจะ ไปเห็นอำนาจของกิเลสตัณหาสาม กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาได้ เมื่อคนเราไม่เห็นโทษภัยของตัณหาสามเนี่ยคือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานะไม่สำรวมระวังให้ดีเนี่ย มันก็ก่อเกิดโทษขึ้นนะทางกายทางวาจาได้นะเพราะฉะนั้นเมื่อมาอยู่ร่วมกันในชายคาเดียวกันในครอบครัวเดียวกันในครัวเรือนเดียวกันเนี่ย มันก็เกิดการกระทบกระทั่งกันได้ง่าย นะเช่นการกระทำคำพูดเนี่ย นะก็เกิดการกระทบกระทั่งกันได้ง่ายใช่ไหม ยิ่งถ้าเกิดคนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีสติปัญญา มาอยู่รวมกันเนี่ยโหยิ่งปะชาดะปะทะกันได้ง่ายมากเลยนะ นะเขาเรียกว่าพูดไม่ดีทำไม่ดีนะกระทบเข้าที่ตาที่หูนะก็เกิดเป็นเรื่อง เป็นราวเป็นวิวาทะเป็นความขัดแย้ง เราจึงมองเห็นเนี่ยหลายครอบครัวหลายครัวเรือนเนี่ย นะพอมาอยู่ด้วยกันนานๆเนี่ย มันก็แตกมันก็แยกแล้วก็ย้ายกันไปนะครับ นั่นคือความหมายว่า เรือนที่ดีเนี่ย ครองได้ยากไม่ได้ครองได้ง่าย นะ แต่ถ้าเกิดครัวเรือนไหนเนี่ยนะครับมีคนที่มีศีลธรรมนะมีศีลปัญญานะครับมาอยู่รวมกัน มีความสำรวมระวังนะครับในกายวาจา นะครับใจที่ดีเนี่ย นะเมื่อมาอยู่ใกล้กันนะครับ พูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะด้วยความรู้ความเข้าใจ ด้วยความไม่ยึดติดถือมั่นเนี่ย เรือนนั้นก็จะครองให้ดีได้เห็นไหมแต่มันไม่ง่ายเห็นไหมครับ เพราะว่าเรากำลังพูดถึงอุดมคติ เหตุที่มาจริงๆนะว่าเรือนที่ครองให้ดีได้เนี่ย มันต้องเป็นเรือนที่ประกอบด้วย สติปัญญานะครับไม่ใช้กิเลสตัณหานำ นะไม่ใช่กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานำ นะ เรือนนั้นก็จะครองด้วยศีลธรรมและสติปัญญาเรือนนั้นก็จะมีความเป็นปกติสุขความสงบสุข นะครับเพราะว่ามี ศีลสมาธิปัญญา นะครับอยู่รวมกันนั่นเอง ซึ่งต่างจากเรือนนะที่ครองด้วยกิเลสตัณหานะกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ต่างคนต่างเอาแต่ใจตนเองต่างคนต่างนะครับเอาแต่ตัณหาตัวเองออกมาอวดโชว์กัน ครัวเรือนนั้นก็จะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย นะความขัดแย้งทะเลาะวิวาทแล้วก็ความแตกแยกและสุดท้ายก็แยกย้ายกันไปในที่สุดนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่มองเห็น คราวนี้ครัวเรือนนี้มันประกอบด้วย คนหนึ่งนะเป็นคนมีศีลธรรมมีสติปัญญากับอีกคนหนึ่งนะเป็นคนที่ใช้ตัณหานำเนี่ย เห็นไหมมันก็ไม่ง่าย เพราะคนที่มีสติปัญญามีศีลธรรมเนี่ยก็พยายามประคับประคองเรือน นะให้มันอยู่ ได้ นะแต่คนที่มีตัณหาเนี่ยเนื่องจากว่าเขาไม่เห็นโทษภัย ของการใช้ตัณหานำใช้กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานำเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะปะทะกับ นะคนที่อยู่ในครัวเรือนเดียวกันที่มีศีลมีธรรมมีสติ เพราะอะไรฮะ ถ้าเราถ้าเราดูที่รากสาเหตุจริงๆในจิตใจตัวเอง สติ ปัญญาเป็นกุศลธรรม ตัณหาสามเป็นอกุศลธรรมในจิตตัวเองเนี่ยมันยังเป็นข้าศึกรบกันเลย นะถ้ารู้ถึงจิตของเราเองนะเราดูจิตเป็นนะเราดูจิต เราเห็นสติเป็นกุศลปัญญาเป็นกุศลสมาธิเป็นกุศลเราเห็นความฟุ้งซ่านเป็นอกุศลเราเห็นโทสะเป็นอกุศล เราเห็นโลภะเป็นอกุศลนะเราเห็น ความขี้เกียจขี้คร้านเป็นอกุศล เพราะฉะนั้นกุศลกับอกุศลเนี่ยมันเป็นข้าศึกกัน แม้แต่ในใจของเราเองนะมันยังเป็นข้าศึกกันเลย คราวนี้ในครัวเรือนเดียวกันเนี่ยเมื่อแยกไปเป็นคนหลายๆคน คนที่มีศีลมีธรรมมีสติ มีปัญญาเนี่ยนะครับเขาก็ดำเนินชีวิต นะด้วยกุศลธรรมเป็นส่วนใหญ่ ส่วนคนที่นะครับใช้ตัณหาสามนำ เขาก็ไม่มี นะครับสติปัญญาใช่ไหมก็ไม่ค่อยมีกุศลธรรมนำก็ นำด้วยอกุศล เพราะฉะนั้นคนที่แตกต่างกันอย่างเงี้ยที่ใช้สติปัญญาซึ่งเป็นกุศลธรรมนำกับใช้ตัณหาสามซึ่งเป็นอกุศลธรรมนำเนี่ยมาอยู่ในครัวเรือนเดียวกันเป็นคู่ครองก็ดีเป็นพ่อแม่เป็นลูกหลานก็ดีเป็นพี่น้องก็ดีก็เกิดการปะทะกัน พอปะทะกันมากๆปะทะกันมากๆนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าครัวเรือนนั้นน่ะนะผู้นำเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบ ใช้ศีลธรรมนำนะหรือว่าใช้ตัณหานำถ้าผู้นำครอบครัวเนี่ยนะเป็นคนที่ใช้ตัณหานำ นะ ไม่ใช่ใช้ศีลธรรมนำเนี่ยครอบครัวนั้นก็ไปในทาง ของอกุศลน่ะของกิเลสตัณหาถ้าเกิดครอบครัวนั้นเนี่ย ผู้นำครอบครัวเป็นคนที่ใช้ศีลธรรมนำใช้สติปัญญานำเนี่ยมันก็จะ พอที่จะทุเลานะความร้อน ความเดือดร้อนวุ่นวายความสับสนลงได้ นะแต่ถ้าเกิดครอบครัวนั้นเนี่ยผู้นำเนี่ยเป็นแบบใช้ตัณหาสามนำเลยนะกามตัณหาภวตัณหาตัณหามันก็เข้าสู่สภาวะหลง ครอบครัวที่อยู่ในสภาวะหลงเนี่ยโดยมากนะมันก็จะ พังทลาย ด้วยความที่ว่าต่างคนต่างไป นะความต้องการที่แตกต่างกัน พูดคุยกันไม่รู้เรื่อง นะทัศนคติไม่ตรงกัน นะคนหนึ่งไปทางอีกคนหนึ่งไปทางนะตามตัณหาตัวเอง เกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดความขัดแย้งเกิดความอิจฉาริษยาเกิดความแตกแยก เนี่ยครับนี่คือความหมายว่าการครองเรือนให้ดีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ถ้าเราต้องการให้เรือนบ้านของเราเนี่ยครอบครัวเราเนี่ยอยู่ดีมีสุข เราต้องใช้ศีลธรรม นะในการนำครอบครัวผู้นำครอบครัวนี้สำคัญต้องใช้ศีลธรรมนำครอบครัว ถ้าครอบครัวไหนที่ใช้ตัณหานำ นะเปลือกนอกอาจจะดูว่ามีความสุขจากวัตถุสิ่งของแต่ลึกๆถ้าเราเจาะเข้าไปในครอบครัวเหล่านี้เนี่ยนะ มันจะเต็มไปด้วย ปัญหาที่แฝงอยู่นะความไม่เข้าใจ นะความเห็นแก่ตัว ความเอาแต่ใจตัวนะครับความอยากได้อยากมีอยากเป็นและความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะครับในส่วนลึกของครัวเรือนของครอบครัวแบบนี้ ซึ่งแตกต่างจากครอบครัวที่ใช้ศีลธรรมนำใช้สติปัญญานำ จะคุยกันด้วยเหตุด้วยผลด้วยความเข้าใจ ด้วย สิ่งที่อยู่กันด้วยความสุขอะความสงบ มากกว่า นะ ครอบครัวที่ใช้กิเลสตัณหานำนั่นเอง วันนี้จึงมาชวนคุยกันนะครับนะท่านลองไปนะสำรวจดูครอบครัวตนเองแล้วกัน ว่าครอบครัวของท่านในอดีตนะตอนนี้อยู่กับพ่อแม่ครอบครัวปัจจุบันนะที่ท่านสร้างขึ้นมานะเพราะวันนี้ท่านอาจจะเป็นพ่อแม่คนมีลูกหลานนะครับ นะเมื่อเทียบกับอดีตปัจจุบันนะครับเป็นอย่างไร นะถ้า เราไม่เข้าใจนะถึงที่มาที่ไป นะครับว่า ครอบครัว นะมันไม่ได้ประกอบด้วยคนคนเดียว แต่มันประกอบด้วยคนหลายคนในครอบครัว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจสำคัญที่จะทำให้การครองเรือนได้ดีเนี่ย ก็คือการ เจริญกุศลธรรมการเจริญสติปัฏฐานสี่นั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นครอบครัวไหนที่คนในบ้านเนี่ยเจริญสติปัฏฐานสี่มันใช้สติปัญญาอยู่บ่อยๆคุณคุยกันด้วยเหตุด้วยผลเนี่ย ครอบครัวนั้นก็จะมีความสุข แต่ถ้าเกิดครอบครัวไหนนะที่อยู่กันด้วยตัณหานะ ทั้งปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องบุตรหลานต่างคนต่างอยู่ด้วยตัณหาเนี่ยโดยมากแล้วครอบครัวนั้นสุดท้ายเนี่ย มันจะพังทลายนะแตกแยกแล้วก็แยกย้ายกันไปในที่สุด นะ หรือว่าต่อให้มี ในครอบครัวนะมีคน มีสติปัญญามีศีลธรรมอยู่นะผสมกับคนที่อยู่ด้วยตัณหาเนี่ย บางทีเนี่ยคนที่มีศีลธรรมอาจจะออกจากบ้านเรือนนะไปบวชเลยก็มีนะ นะเป็นอนาคาริกไปบวชเลยก็มี นะก็แล้วแต่บุญธรรมกำแต่งนะของแต่ละบุคคลนะครับ ก็มาชวนเล่าสู่กันฟังเพื่อจะได้มองเห็นนะ ว่าการครองเรือนให้ดีเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียวไงมันเป็นเรื่องของคนแต่ละคน นะซึ่งมาอยู่ร่วมกัน นะถ้าได้คนดีมาอยู่ร่วมกันคนมีศีลธรรมมีสติปัญญาอยู่ร่วมกันเนี่ย มันก็ครองเรือนมีความสุขได้ นะแต่ถ้าเกิดคนที่มาอยู่เนี่ยมันโอ้โหคนละทิศละทาง ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ จริงแล้วเรื่องราวนี้ในครั้งพุทธกาลเราก็จะเห็นมาแล้วนะแม้แต่พระอริยบุคคล นะซึ่งท่านก็มีศีลมีธรรมเห็นไหม แต่ว่าบางครัวเรือนก็ อยู่เย็นเป็นสุขนะอย่างท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีซึ่งเป็นพระอริยบุคคลใช่ไหมพระโสดาบันเนี่ยครัวเรือนท่านก็มีความสุข นะบุตรหลานก็เป็นพระอริยบุคคลนะ หรืออย่างท่านนกุลบิดานกุลมารดาเห็นไหมคู่ครองนี้นะท่านก็อยู่กันด้วยความผาสุกนะเพราะว่าท่านอยู่ด้วยศีลธรรมไงเป็นพระโสดาบันทั้งคู่นะ แต่ว่าในบางครัวเรือนเห็นไหมอย่างพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย บุตรชายเนี่ย ก่อบาปใหญ่นะก็ทำปิตุฆาตพระเจ้าพิมพิสารนะซึ่งเป็นพระโสดาบันเห็นไหมครับมันก็ไม่ใช่ว่าครัวเรือน จะ ครองแล้วให้มันเป็นความสุขได้นะแม้จะเป็นพระอริยบุคคลนะอย่างพระเจ้าพิมพิสารหรือพระเจ้าปเสนทิโกศล นะซึ่งท่านก็มีหลาน ซึ่งเป็นพระญาตินะกับศากยวงศ์เนี่ยนะสุดท้ายก็เกิดเรื่องราวนะครับ ซึ่งก็ตามประวัติศาสตร์ในพระไตรปิฎกใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเครื่องยืนยันว่าการครองเรือนนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย นะพระโสดาบันเองนะครับในที่สุดเนี่ยก็จะเห็นโทษภัยของการครองเรือนนะ ของการมีคู่ครองของการมีบุตรหลานอะไรเนี่ยนะครับนะเหมือนนางวิสาขาเนี่ยนะนางวิสาขาก็เป็นพระโสดาบัน วันหนึ่งเนี่ยนางเสียหลานอันเป็นที่รักไปอ่ะนางก็ร้องห่มร้องไห้นะนางที่เป็นพระโสดาบันก็เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้านะครับให้พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสสอน พุทธเจ้าก็สอนเนาะว่า ก็ที่ใดมีรักที่นั่นก็ย่อมมีทุกข์ พระโสดาบันก็เป็นผู้ที่ยังเป็นพระเสขาบุคคลเป็นผู้ที่ยังเรียนรู้ต่อไป นะขณะพระโสดาบันเนี่ยผู้ครองเรือนนะด้วยศีลธรรมเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่า ครองเรือนแล้วจะมีความสุขเสมอไปนะเพราะว่า เรือนที่ครองให้ดีเนี่ย มันไม่ง่าย เพราะมันไม่ได้สร้างขึ้นด้วยตัวคนเดียว คำว่าครอบครัวหรือครัวเรือนเนี่ยมันประกอบด้วยคู่ครอง ประกอบด้วยพี่น้องประกอบด้วยญาติ มันไม่ได้สร้างคนเดียว แต่ถ้าเกิดว่า คนเราปฏิบัติธรรมเห็นไหม นะเป็นอนาคาริกหรือเป็นภิกษุออกบวชเนี่ย ก็คือปฏิบัติธรรมเพียงคนเดียว ก็ไปที่ไหนก็ง่ายสะดวกกว่านะของผู้ที่อยู่ในเรือนครองเรือน นะซึ่งมันต้องประกอบกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ นะเราไม่สามารถควบคุมนะคนใกล้ตัวเราได้ทุกอย่างนะ ตราบใดที่คนใกล้ตัวเราเขาไม่เห็นโทษภัยนะของตัณหาสาม นะเขาไม่เจริญสติปัฏฐานสี่พวกเนี้ย นะก็เรียกว่า มันก็เกิดผลนะที่ให้เราปรารถนาตามต้องการไม่ได้นะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อจะเป็นข้อมูล ให้เราเข้าใจนะหลายคนคิดว่าไปปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยนะทุกอย่างจะดี มันก็ดีขึ้นแหละ อย่างน้อยเราก็สำรวมระวังนะครับในการอยู่ร่วมกับคนอื่นนะแต่ว่า มันไม่ได้การันตีรับรองนะว่าถ้าเราเป็นคนปฏิบัติธรรมแล้วนะคนในครอบครัวเราทุกคนเนี่ย นะจะอยู่แล้วจะดีหมด นะถ้าคนในครอบครัวไม่เจริญสติปัฏฐานสี่ไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ย มันก็มีโอกาสนะที่จะเกิดอุปสรรคปัญหาได้เหมือนกัน นะไม่ได้แบบว่า เออเราปฏิบัติธรรมแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยโอ้จะสมบูรณ์ perfect นะชีวิตจะโรยด้วยกลีบกุหลาบนะก็ไม่เกี่ยวก็ศึกษาได้นะครับในพระไตรปิฎกนะในประวัติ นะว่าโอ้ดูสิประวัติของนะพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าปเสนทิโกศลนะท่านก็มีความทุกข์นะในการครองเรือนเหมือนกันนางวิสาขาก็มีความทุกข์ ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็มีความทุกข์นะแต่ต่อมาลูกท่านก็สามารถบรรลุธรรมได้นะท่านก็มีความสุข นะครับท่านนกุลบิดานกุลมารดาเป็นโสดาบันทั้งคู่ก็มีความสุข แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ